13สิ่งที่เลือนหายไปในพิธีกรรมงานศพของไทย 1. เงินปากผี สมัยก่อนคนโบราณจะนำเงินพดด้วงผูกเชือกใส่ไว้ในปากศพ โดยมีคติที่มาหลายนัยยะ บ้างว่าเป็นปริศนาธรรม คือ เมื่อตายไปแล้ว ก็ไม่สามารถเอาทรัพย์สินติดตัวไปได้ แม้กระทั่งเงินทองที่อมเอาไว้ในปาก สัปเหร่อก็ยังล้วงเอาไปเสีย หรืออีกในหนึ่งบอกไว้ว่า คนสมัยโบราณจะเอาเงินใส่ปากศพ เพื่อให้แก่สัปเหร่อเป็นค่าจ้างเผา นอกจากคนไทยแล้ว ชนชาติอื่นๆ ก็มีการนำเงินใส่ไว้ในปากศพเช่นเดียวกัน โดยอาจจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป เช่น เป็นเงินสำหรับให้วิญญาณของผู้ตาย ใช้จ่ายเป็นค่าเดินทาง หรือค่าจ้างสำหรับคนพายเรือ ที่ทำหน้าที่พาดวงวิญญาณของผู้ตาย ข้ามแม่น้ำแห่งความตายไปสู่ดินแดนของคนตายหรือโลกวิญญาณ 2. หมากใส่ปากผี หมากใส่ปากผี หรือการตำหมากใส่ปากศพ เมื่อทำพิธีอาบน้ำแต่งตัว และรดน้ำศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ตำหมากใส่ปากศพหนึ่งคำ หรือถ้าคนตายยังมีฟันอยู่ ก็ใช้หมากเจียนพลูที่เป็นคำๆแล้วหักใส่ปากศพ ซึ่งนี่ก็เป็นปริศนาธรรมว่า แม้หมากพลูที่คนตายเคยชอบนักหนา เมื่อตายแล้วก็ไม่สามารถเคี้ยวกินได้ แม้ขนาดว่ามีคนตำป้อนให้ ก็ยังไม่รู้จักเคี้ยว ไม่รู้จักคาย หรือแม้แต่ทรัพย์สมบัติทั้งหลายนั้น เมื่อตายไปก็ไม่มีใครนำติดตัวไปได้ นอกจากบุญกุศลและคุณความดีที่สร้างไว้เท่านั้นที่จะคงอยู่ 3. อาบน้ำศพ คำว่าอาบน้ำศพ ตามความหมายดั้งเดิมของคนโบราณ หมายความว่าเป็นการอาบน้ำให้กับศพผู้เสียชีวิตทั้งตัว โดยจะทำการต้มน้ำให้เดือด แล้วใส่สมุนไพรต่างๆลงไป หลังจากต้มน้ำสมุนไพรจนเสร็จก็พักไว้ ให้น้ำอุ่นลงก่อน แล้วจึงนำมาอาบน้ำให้แก่ศพ เมื่ออาบน้ำศพด้วยน้ำอุ่นจนเสร็จแล้วจึงอาบด้วยน้ำเย็นอีกครั้ง ก่อนฟอกด้วยขมิ้นชันเป็นอันเสร็จพิธี ส่วนในปัจจุบัน พิธีรดน้ำไปที่มือของศพที่หลายคนมักจะติดปากเรียกกันว่า อาบน้ำศพ ที่ถูกต้องนั้นจะต้องเรียกว่า พิธีรดน้ำศพ 4. ประตูป่า เนื่องจากในสมัยก่อนจะไม่นิยมใช้ทางเข้าออก หรือขึ้นลงร่วมกับผู้ตาย และห้ามไม่ให้ศพลอดใต้ขื่อบ้าน ดังนั้นเมื่อจะต้องนำศพออกจากตัวบ้าน จึงต้องใช้วิธีการสร้างประตูชั่วคราว ที่เรียกว่าประตูป่าขึ้นมา ประตูป่า คือประตูที่ทำขึ้นมาเฉพาะกิจ เพื่อใช้สำหรับการนำศพออกจากบ้านโดยเฉพาะ ซึ่งในสมัยก่อนคนโบราณจะใช้วิธีการรื้อแผ่นไม้ฝาบ้านให้เป็นช่องประตู แล้วนำเอากิ่งไม้จำนวนมากมาปักไว้ ก่อนที่จะทำการรวบกิ่งไม้เหล่านั้น ให้มีลักษณะคล้ายกับเป็นซุ้มประตู จากนั้นจึงค่อยนำศพออกจากบ้าน ในส่วนของการนำศพออกจากบ้านนั้น ก็จะต้องเอาด้านปลายเท้าของศพออกจากบ้านไปก่อน เนื่องจากมีความเชื่อกันว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ศพเห็นตัวบ้าน หลังจากที่นำเอาศพออกจากบ้านไปเรียบร้อยแล้ว คนในบ้านจะรื้อประตูป่าที่ทำเอาไว้ทิ้งทันที แล้วปิดฝาบ้านด้วยฝาไม้เช่นเดิม เหตุที่ทำเช่นนี้ เพราะเชื่อว่าจะทำให้วิญญาณของผู้ตายหาทางเข้าบ้านไม่ได้นั่นเอง ส่วนในสมัยปัจจุบัน บ้านเรือนส่วนใหญ่มักจะสร้างด้วยปูน จึงไม่สะดวกที่จะรื้อผนังออกมา เพื่อทำพิธีกรรมเช่นนี้ได้ 5. บันไดผี ตามความเชื่อดั้งเดิม นอกจากศพของผู้ตายจะนำออกทางประตู ร่วมกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว ยังนำศพลงทางบันไดเดียวกันกับคนเป็นไม่ได้อีกด้วย ดังนั้นเมื่อจะนำเอาศพออกจากบ้าน จึงต้องทำบันไดชั่วคราวเพื่อใช้สำหรับนำศพลงมาจากเรือน ซึ่งจะเรียกบันไดชั่วคราวสำหรับขนศพนี้ว่า บันไดผี เช่นเดียวกันกับประตูผี คือเมื่อนำศพลงจากบันไดแล้ว จะต้องทำการรื้อบันไดผีออกทันที ด้วยความเชื่อเช่นเดียวกันว่า จะทำให้วิญญาณกลับบ้านไม่ได้ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ตายได้ไปอยู่ในโลกของวิญญาณ โดยไม่ต้องห่วงลูก ห่วงหลาน หรือมีห่วงหาอาวรณ์ใด ๆ ในทางโลกของคนเป็นอีกต่อไป 6. บอกทางวิญญาณ การบอกทางวิญญาณ หรือนำทางวิญญาณนั้น อยู่ในขั้นตอนระหว่างการเคลื่อนศพผู้ตายไปที่วัด โดยญาติพี่น้องจะคอยบอกทางให้กับศพไปตลอดทาง เช่นว่า ลงจากบ้านแล้ว เลี้ยวขวาไปตามทางแล้ว ผ่านโรงเรียนแล้ว ข้ามสะพานแล้ว ถึงวัดแล้ว ทั้งนี้ก็เพื่อให้ดวงวิญญาณตามศพไปถึงที่วัดด้วย ในปัจจุบัน การบอกทางวิญญาณก็ยังคงมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่อาจจะน้อยลงไปตามยุคสมัย 7. ซักข้าวสาร ปัสนีจันไร ในยุคสมัยโบราณนั้น ตอนที่เคลื่อนศพของผู้ตายออกไปจากบ้าน นับว่าเป็นงานอัปมงคล จึงจำเป็นต้องทำการปัดเป่าความอัปมงคลนั้นออกไปจากบ้าน โดยการซัดข้าวสารหรือเกลือขึ้นไปบนหลังคา พร้อมกับสวดมนต์คาถา เพื่อให้ความอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวง ได้จากไปพร้อมกับศพของผู้ตาย 8. โปรยข้าวสารตอก ระหว่างทางของการเคลื่อนศพไปที่วัด คนโบราณจะโปรยข้าวสารตอกตามทางไปด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นปริศนาธรรมสำหรับคนเป็นที่ยังมีชีวิตอยู่ว่า คนเรานั้นเมื่อตายแล้วย่อมไม่ฟื้น เปรียบเสมือนการนำข้าวสารตอกไปโปรยลงสู่ผืนดิน อย่างไรเสียมันก็จะไม่มีทางงอกขึ้นมาได้อีก 9. จุดเทียนขี้ผึ้ง ในสมัยโบราณ เมื่อคนเจ็บสิ้นลมหายใจแล้ว จะยังไม่มีเครื่องมือหรืออุปกรณ์อะไร มาช่วยตรวจพิสูจน์ยืนยันการเสียชีวิต คนโบราณจึงใช้วิธีการจุดเทียนขี้ผึ้งหนัก1 บาท และมีไส้7ไส้ เพื่อเป็นการยืนยันการตาย โดยจะจุดทิ้งไว้จนกว่าเทียนนั้นจะดับ ซึ่งเป็นอันสิ้นสงสัยว่าผู้เสียชีวิตได้สิ้นใจตายไปแล้วจริงๆ ทั้งนี้เนื่องจากบางทีอาจจะสลบหรือหมดสติไปชั่วคราวเท่านั้น ญาติญาติจึงยังไม่ผลีผลามรีบร้อนจัดการศพในทันที 10. หวีผมแล้วหักหวี เป็นขั้นตอนหลังจากอาบน้ำศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องทำการหวีผมให้กับศพ โดยจะทำการหวี3 ครั้ง โดยหวีไปข้างหน้าซีกหนึ่ง ข้างหลังซีกหนึ่ง จากนั้นให้ทำการหักหวีแล้วขว้างทิ้ง หรือโยนใส่เข้าไปในโลงศพ ซึ่งนี่ก็เป็นปริศนาธรรมอีกว่า หวีดีๆ เมื่อหักไปแล้วก็ไม่สามารถใช้การได้อีกต่อไป เช่นเดียวกันกับชีวิตของมนุษย์นั่นเอง 11. การตีหม้อใส่น้ำ3 ใบ คนในสมัยโบราณ เมื่อนำศพออกจากบ้านแล้ว จะมีการตีหม้อดินที่ใส่น้ำเอาไว้3 ใบ ให้แตกด้วยไม้ซีก เมื่อตีหม้อดินแตกแล้ว จะทำการหักไม้ซีกทิ้ง เป็นอีกหนึ่งปริศนาธรรม ที่แทนความหมายถึงการแตกสลายของสังขาร 12. การโยนผ้าข้ามศพ ประเพณีบางแห่งจะมีการนำผ้าขาวหรือเสื้อผ้าของผู้ตายตัวหนึ่ง โยนไปมาข้ามโลงศพหรือกองไฟที่กำลังลุกไหม้3 ครั้ง ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นปริศนาธรรม หมายถึงผู้ตายได้ข้ามพ้นของร้อนทั้ง3สิ่งไปแล้ว ซึ่งของร้อนนั้นคือ ความโลภ ความโกรธ และความหลง 13 มอญร้องไห้ หากเจ้าภาพงานศพเป็นผู้มีฐานะดี ก็จะจัดให้มีวงปี่พาทย์มอญมากันบรรเลงในงานศพตลอดทั้งงาน หรืออาจจะบรรเลงเฉพาะในวันเผา โดยเมื่อเริ่มพิธีเผา ระหว่างที่ผู้มาร่วมงานศพกำลังวางดอกไม้จันทน์ก็เริ่มพิธีมอญร้องไห้ โดยมีคนในคณะปี่พาทย์เป็นผู้ร้องคร่ำครวญพร่ำพรรณนาถึงคุณงามความดีของผู้ตายด้วยความอาลัยรัก ซึ่งผู้ร้องจะร้องไห้คร่ำครวญอย่างโหยหวน เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศแห่งความเศร้าโศกเสียใจ